เป็นเรื่องใหญ่แล้วครับ ตอนนี้เงินเยนของญี่ปุ่นอ่อนค่าหนักสุดในรอบหลายสิบปี จนเกิดปรากฏการณ์ที่ต่างชาติแห่เอาเศษเงินไปไล่ช้อนซื้อสินทรัพย์ทั่วประเทศญี่ปุ่น ทั้งโรงแรมหรูที่ดินใจกลางโตเกียว รีสอร์ทสกีระดับโลก โอ้โห เหมือนได้ของลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่คำถามสำคัญคือ แล้วคนฉลาดจริง ๆ เขาเก็บอะไรกันแน่ระหว่าง ที่ดิน ทองคำหรือ Bitcoin เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่หลายคนกำลังจับตา วิกฤตค่าเงินเยนของญี่ปุ่น และบทเรียนราคาแพงที่สอนนักลงทุนอย่างเราครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าญี่ปุ่นมาถึงจุดนี้ได้ยังไง หลายท่านคงเคยได้ยินคำว่าทศวรรษที่หายไปหรือ lost decade ใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ สิบ ปี แต่มันลากยาวมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วครับ หลังจากฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์แตกดังโพละในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เศรษฐกิจญี่ปุ่นก็เข้าสู่ภาวะซบเซา เงินฝืดแบบเรื้อรังมาตลอด ทีนี้ธนาคารกลางญี่ปุ่น หรือ บี โอ เจ ก็พยายามจะสู้กับเงินฝืดครับทำทุกวิถีทางทั้งอัดฉีดเงินมหาศาล หรือที่เรียกว่า คิว อี และที่สำคัญคือการกดดอกเบี้ยให้ต่ำติดดินจนถึงขั้นติดลบนะครับ ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในขณะที่พี่ใหญ่อย่างอเมริกา ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย ขึ้นดอกเบี้ยเอาๆ เพื่อสู้กับเงินเฟ้อของตัวเองไปถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์แหมพอส่วนต่างดอกเบี้ยมันห่างกันขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า carry trade นะสิครับ นักลงทุนทั่วโลกก็แห่กู้เงินเยนที่ดอกเบี้ยถูกแสนถูก ไปแลกเป็นดอลลาร์เพื่อเอาไปลงทุนสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า การเทขายเงินเยนอย่างมหาศาลนี่แหละครับ ที่ทุบให้ค่าเงินเยนอ่อนยวบลงอย่างที่เราเห็น จากที่เคยแข็งๆอยู่ แปดสิบ เยนต่อดอลลาร์ ตอนนี้อ่อนไปเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ เยนต่อดอลลาร์แล้วครับ ผลกระทบมันเลยเกิดเป็นเศรษฐกิจ สอง ขั้วในญี่ปุ่นเลยครับ ขั้วแรกคือพวกบริษัทส่งออกยักษ์ใหญ่ อย่างบริษัทรถยนต์ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ โอ้โห ยิ้มเลยครับ ขายของเป็นดอลลาร์ พอแลกกลับมาเป็นเงินเยนกำไรบานตะไท ดันให้ตลาดหุ้นนิกเกอิทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ สามสิบสี่ ปี แต่อีกขั้วหนึ่งคือคนญี่ปุ่นตาดำๆครับ ที่ต้องซื้อของนำเข้า ทั้งน้ำมัน อาหารวัตถุดิบต่างๆ ในราคาที่แพงขึ้นพรวดพราด อำนาจซื้อในกระเป๋ามันหายไปเฉยเลยครับ รู้สึกจนลงทั้งๆที่ทำงานเท่าเดิม และพอเงินเยนมันอ่อนค่าขนาดนี้ มันก็เลยเปิดประตูให้นักล่าจากต่างชาติเข้ามาเลยครับ นี่คือที่มาของคำว่าต่างชาติใช้เศษเงินกว้านซื้อญี่ปุ่น เพราะสำหรับนักลงทุนที่ถือเงินดอลลาร์หรือสกุลเงินแข็งๆสกุลอื่นเนี่ย สินทรัพย์ในญี่ปุ่นมันเหมือนติดป้ายลดราคา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยครับ ข้อมูลล่าสุดนี้ชัดเจนมากครับ ปีที่แล้วการลงทุนจากต่างชาติในอสังหาญี่ปุ่นพุ่งไปถึงเกือบ สองจุดสอง ล้านล้านเยน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า แล้วใครกันล่ะที่เข้ามาซื้อ ไม่ใช่นักลงทุนรายย่อยแบบเราเรานะครับ ไม่ใช่เลย แต่ระดับพญาอินทรีเลยครับ กองทุนยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Blackstone พี เอ จี จี ไอ ซี จากสิงคโปร์ อย่าง Blackstone เนี่ยทุ่มเงินกว่า สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ สี่แสนล้านเยนซื้อโครงการ Mixed Use ใจกลางโตเกียวอย่างโตเกียวในการ์เด้นเทเรสคิโออิโจ กลายเป็นการลงทุนอสังหาด้วยต่างชาติที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นไปเลย
แล้วเขาซื้ออะไรกันล่ะ เขาไม่ได้ซื้อแค่ที่ดินเปล่าๆนะครับ เขาซื้อธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสดได้เลยต่างหาก หนึ่ง คือธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ท พอญี่ปุ่นเปิดประเทศ การท่องเที่ยวก็บูมสุดๆ โรงแรมเลยกลายเป็นสินทรัพย์เนื้อหอม มีการเข้าซื้อโรงแรมดังๆ อย่างแกรนนิโกโตเกียวไดบะ หรือรีสอร์ทสกีระดับโลกที่นิเซโกะ ที่นักลงทุนสิงคโปร์เข้าไปลงทุนหนักมาก สอง คือคลังสินค้าและโลจิสติก อันนี้ได้อานิสงส์จากอีคอมเมิร์ซที่โตระเบิด และ สาม คือคอนโดหรูและอพาร์ตเมนต์ให้เช่าในโตเกียวที่มีความต้องการเช่าสูงมาก อัตราการเข้าพักเกิน เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน การซื้ออสังหาในญี่ปุ่นมันไม่ได้ง่ายเหมือนซื้อขนมนะครับ มันมีความซับซ้อนสูงมาก ทั้งเรื่องภาษีที่จุกจิก ค่าบำรุงรักษา และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันเป็นสินทรัพย์ที่สภาพคล่องต่ำมาก จะซื้อจะขายทีใช้เวลานานไม่เหมือนหุ้นหรือสินทรัพย์การเงินอื่นๆ นี่แหละครับ คือจุดที่คนฉลาดเขาเริ่มคิดต่าง ในเมื่อปัญหาคือเงินมันเสื่อม แล้วทำไมเราต้องไปยุ่งกับอสังหาที่ซับซ้อนสภาพคล่องต่ำอย่างที่ดินด้วยล่ะ ทำไมเราไม่แก้ปัญหาที่ต้นตอเลย นั่นก็คือ การหาเงินที่มันไม่เสื่อมค่า หรือสินทรัพย์ที่มันต้านทานการลดค่าของเงินกระดาษได้ และสินทรัพย์แรกที่ทุกคนนึกถึงก็คือ ทองคำครับ ทองคำคือสินทรัพย์ที่พิสูจน์ตัวเองมานับพันปี มันไม่ได้เป็นหนี้ของรัฐบาลไหน ไม่มีใครสามารถพิมพ์มันออกมาได้ตามใจชอบ และที่สำคัญ ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังแห่กันซื้อทองคำเป็นทุนสำรองอย่างบ้าคลั่งเลยครับ และผลลัพธ์มันเป็นยังไงเมื่อเทียบกับเงินเยน โอ้โห ดูนี่สิครับ ในขณะที่เงินเยนดิ่งเหว ราคาทองคำในสกุลเงินเยน หรือ เอ็กซ์ เอ ยู เจ พี วาย พุ่งทะยานไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง ปี และบวกไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในรอบ ห้า ปี มันคือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยว่า ทองคำทำหน้าที่ป้องกันความมั่งคั่งจากการเสื่อมค่าของเงินเยนได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในยุคดิจิตอลแบบนี้ มันมีผู้ท้าชัยที่ร้อนแรงกว่านั้นอีกครับ นั่นก็คือ Bitcoin หลายคนเรียกมันว่าทองคำดิจิตอล เพราะมันมีคุณสมบัติคล้ายทองคำหลายอย่าง คือมีจำนวนจำกัดและแน่นอนที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ไม่มีใครสร้างเพิ่มได้ และมันทำงานแบบกระจายศูนย์ ไม่มีรัฐบาลไหนควบคุมมันได้ ถ้าทองคำว่าสุดแล้ว Bitcoin นี่คือไปไกลกว่านั้นอีกครับ ในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ราคา Bitcoin เทียบกับเงินเยนบวกไปกว่า หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์มันแสดงให้เห็นถึงพลังในการสร้างผลตอบแทนที่มหาศาลในยุคที่เงินกระดาษกำลังมีปัญหา แต่แหม่ แน่นอนว่าของแรงแบบนี้มันก็มาพร้อมกับความผันผวนที่รุนแรงสุดๆ เช่นกันนะครับ แต่การที่กองทุนยักษ์ใหญ่ในอเมริกาเปิด Spot Bitcoin อี ที เอฟ ได้สำเร็จ ก็เป็นสัญญาณว่าสถาบันการเงินเริ่มยอมรับมันมากขึ้นแล้ว เรื่องนี้สอนให้เรารู้อะไรครับ บทเรียนสำคัญจากวิกฤตญี่ปุ่นครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เราจะไปซื้ออสังหาที่ไหนดี แต่เป็นบทเรียนเรื่องการลดค่าของเงิน หรือ currency debasement ครับ หนึ่ง. ปรากฏการณ์ต่างชาติกว้านซื้อญี่ปุ่นเป็นเรื่องจริง แต่มันคือเกมของรายใหญ่ของกองทุนระดับโลกที่มีทั้งเงินทุนและความเชี่ยวชาญสูงครับสำหรับนักลงทุนรายย่อยอย่างเรา การเข้าไปเล่นในสนามนั้นโดยตรงมีความเสี่ยงและซับซ้อนเกินไปครับ สอง. หัวใจของปัญหาคือการที่ธนาคารกลางจงใจทำให้นโยบายเงินของตัวเองอ่อนค่าลง เพื่อเป้าหมายทางเศรษฐกิจบางอย่าง การถือเงินสดหรืออสังหาในสกุลเงินนั้นๆ จึงเป็นการเดิมพันที่เสียเปรียบอย่างยิ่งครับ ดังนั้นทางเลือกที่ชาญฉลาด คือการเลือกเก็บอสังหาที่อยู่นอกระบบการควบคุมของรัฐบาลและธนาคารกลาง หรือที่เรียกว่า non-sovereign assets ครับ ทองคำคือทางเลือกสุดคลาสสิกที่มั่นคง และพิสูจน์ตัวเองมาอย่างยาวนาน ส่วน Bitcoin คือทางเลือกของโลกใหม่ ที่มีความเสี่ยงสูงกว่า แต่ก็มีศักยภาพในการเติบโตที่สูงกว่าเช่นกัน การกระจายการลงทุนในอสังหาทั้งสองประเภทนี้ จึงเปรียบเสมือนการซื้อประกันคุ้มครองความมั่งคั่งของเรา จากความไม่แน่นอนของนโยบายการเงินทั่วโลกในอนาคต นี่คือสิ่งที่นักลงทุนจะได้ประโยชน์จากข่าวนี้อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโต ทองคำ เศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ